วิธีดึงดูดความสุขและความสำเร็จในชีวิตอย่างรวดเร็ว คุณรู้ไหมคะ ทุกวันที่ตื่นขึ้นมา เรามีโอกาสใหม่ที่จะสร้างความสุขและความสำเร็จในแบบของเราเองได้ เคล็ดลับง่ายๆ คือเริ่มต้นจากใจเรานี่แหละค่ะ เพราะใจที่สดใสจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา อยากให้คุณลองเริ่มต้นวันด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้ อาจจะเป็นการฟังเพลงที่ชอบ ดื่มกาแฟที่ชอบ ทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือยิ้มพูดดีๆ ให้ตัวเองหน้ากระจก สิ่งสำคัญคือการเชื่อมั่นในพลังตัวเองค่ะ คือเชื่อว่าทุกอย่างที่เราทำมีความหมาย และเราเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของเราเอง ถ้าทำแบบนี้ได้มองเห็นความสำเร็จในสิ่งเล็กๆได้ จะทำให้เรามีแรงใจที่จะก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จนั่นอยู่ใกล้แค่เอื้อม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ กับพี่มิ้งมายาค่ะ